สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็อยู่ที่พหลโยธินนะครับท่านผู้ชม ขาเข้าสระบุรี นะครับ โอ้หัวรถก็ได้เป็นนี่ยังอีกหรอก เพราะวันเลี้ยงไก่น้อยอยู่หน้ารถเอารถพี่น้องนะครับเพิ่งจะดังนะครับเพิ่งจะดัง เดี๋ยวมันพอเห็นไหม ตอนนี้เขาฟังเสียงไก่น้อยไปพร้อมแล้วก็ดู ถนนไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะครับอีหยังเอาไหม หมูป่าหรือเปล่า เห็นว่าหลังรถเพียบครับนี่ ตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับเทศกาลปีใหม่นะครับ ก็ ท่านผู้ชมก็ดูสภาพการจราจรตอนนี้เอานะครับ คือรถเยอะมาก นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผม ออกซ้ายออกขวาไม่ได้เลย เฮ้ยเนี่ยหมูอีหลีวะ ไปซ้ายไปขวาไม่ได้เลยนะครับ คือซิกแซกไม่ได้ว่างั้นเถอะ มันอันตรายครับ เราก็ไปกันแค่นี้แหละครับวิ่ง 50-60 นะครับตอนนี้ผมลงของเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมคือ จะไปรับของนะครับก็เลย เห็น สภาพ ถนนนะครับแล้วก็บรรยากาศ นะครับ ถนน การจราจรนะครับ นำมาฝากมาต้อนกันนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ก็เยอะขนาดนี้นะครับวันที่ วันนี้วันที่อะไรวันนี้ วันที่24นะครับ ซึ่งพวกผมก็น่าจะกลับไปนี่จะได้จอดหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ หรือไม่ก็ อาจจะได้มาอีกเที่ยวนึงนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ รู้แต่ว่าถ้าเป็นบริษัทเก่านะครับอยู่พี่น้องกันคือกลับไปนี่ก็น่าจะได้จอดนะครับ เพราะว่า ถ้าลงมาอีกก็ วันนี้24ใช่ไหม25 25ลงมา25 25เสาร์26อาทิตย์27ลงของ27นะครับกลับขึ้นไป28นะครับ โอ้รถคงจะเยอะน่าดูนะครับปกติถ้าเป็น ของ บริษัทเก่าผมนี่ก็คือจอดแล้ว <laughs> จอดจนดอกแก้ว่า อัน จอดแต่ก้อนบ้านก้อนเลี้ยงเขาจอดก็จอดก้อนหมู <laughs> มากับมาลุ้นหมู <laughs> นะครับ ไอ้กันล่ะพี่น้องกันอยู่โดนแล้วเฮ็ดอิหยังกัน ตามเพื่อใจเจ้าของนะครับแต่นี่คืออันนี้บริษัทใหม่นะครับคือ ก็แล้วแต่เฒ่าแก่นะครับเพิ่นสิให้แล่นก็แล่นนะครับ เพิ่นบ่ให้แล่นก็จอดนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ แจ้งกับทางเฮียเลยว่า ผมจะซ่อมรถตัวนี้นะครับ ทั้งลูกปืนล้อแล้วก็ น้ำมันที่มันหยดย้อยอยู่ตรงนี้นะครับซีลข้อหลังครับซีลคอหลัง นะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับก็น่าจะหมดไปหลายบาทอยู่ทีเดียว นะครับ ตรงไหนที่เราพอ save ช่วยเถ้าแก่ได้ก็จะ save นะครับประหยัดช่วยกัน นะครับ เถ้าแก่ไปได้เราก็อยู่ได้ครับ เถ้าแก่รอดเราก็อยู่ได้ครับ <laughs> เพราะว่าต่างคนก็ต่างอาศัยเฮาก็อาศัยเพิ่น นะครับเพิ่นก็อาศัยเฮาขับให้อย่างนี้แหละครับ เราอาศัยเถ้าแก่เถ้าแก่อาศัยลูกน้อง อาศัยคนขับนะครับ พ่วงข้างซิ่ง ตอนนี้ผมก็มาถึงวังน้อยนะครับตลาดวังน้อย นี่ครับ เอาเขาไปลงอ่ะโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องได้ที่หนึ่งครับได้คิวแรกครับ นับจากข้างหลังมาเลย <laughs> คิวแรกหางแถว ถ้าพวกนั้นก็น่าจะอีกคนละเที่ยวนะครับก็น่าจะได้จอด ก็เทศกาลปีใหม่นะครับท่านผู้ชม7วันอันตรายนะครับ คือ ไม่อยากจะให้เป็นพวกเรานะครับ ไม่อยากจะให้เป็นใครทั้งนั้นนะครับก็ เราก็ ระมัดระวังเอานะครับ ถ้าเมาก็อย่าขับนะครับ เพราะว่าอาการเมาแล้วก็ ไม่ขับแล้วกูจะกลับยังไงเนี่ย <laughs> ลูกตัดสินใจอ่ะมันเด็ดขาดเกินไปนะครับ ลูกตัดสินใจมันเด็ดขาดเกินไป ถ้าเมาเนาะ โอ้ไปไม่ได้แล้วพี่น้อง ก็จะเดินทางไปใส่ปูนนะครับท่านผู้ชม แก่งคอย ใช้ไอ้ถูกคือว่ารถขวาง รถคว่ำอยู่ตรงไหนครับ คือเมื่อเช้านี้ผมวิ่งมายังไม่คว่ำนะครับ ผมห่างกันกับพี่ตู่2 กิโลครับ พี่ตู่บอก พี่มายังล้อยังหมุนอยู่เลยนะครับอยู่ตรงไหน น่าจะแถวแถวนี้แหละ นี่ครับ เรามาล้อหมุนอยู่เลยนะครับถ้างั้นก็เคลียร์กันไปแล้ว โอ้ยังไม่เคลียร์ครับนุ่น นี่ครับ หมาดๆเลยนะครับนี่ โอ้แผ่นยางพาราครับโอ้โห แผ่นยางครับแผ่น น่าจะเป็นยางพารา โอ้คือสิ่งอย่างวะนะ ไม่ซิ่งด้วยหรอกไม่ไปได้ไม่ไปนำ นี่แหละ ดูฝั่งทางขวามือครับท่านผู้ชม รถเยอะมากนะครับ ทุกวันนี้ไม่จำเป็นต้องแบบเทศกาลหรอก แค่เสาร์อาทิตย์ก็ติดแล้ว <laughs> เพราะว่าคนมีรถกันแทบจะทุกหลังคาเลย หลังคาบ้านหลังคาเรือนนะครับ มีรถมีล่าเนี่ย ส่วนขากลับเราก็รถหนา นะครับ เทศกาลปีใหม่ก็ เมาอย่าขับเด้อพี่น้องนะครับก็ด้วยความปรารถนาดีจากตั้มรถหกล้อดัมซิ่งนะครับผม นะครับส่วนผมก็มีโปรแกรมไว้แล้วแหละ นะครับ คือก็กินก็จะกินอยู่บ้านนะครับ กินอยู่บ้านไม่ไปไหนนะครับอาจจะ เพื่ออาจจะ stream สดด้วยนะครับให้ท่านผู้ชมได้ นั่งชนแก้วกันไปน้ำนะครับเดี๋ยวคุยกันไปด้วยกับเสี่ยกึมนะครับเสี่ยกึมกับพ่อได้พ่อกันโดนครับหมู่พวกกัน นะครับผม ไม่ได้เจอกันตั้งแต่เสี่ยกึมออกจากพี่น้องกันไป กับพ่อได้ชั่วกันอีกเลย นะครับ นัดกันไว้แล้วจะกลับ นี่แหละ ปีใหม่นี่แหละครับ ก็เลยชวนเสี่ยกึมไปเล่นบ้านนะครับ เสี่ยกึมมาไหว้ออกจากบาทนี่เองไหนครับ เสี่ยกึมนี่ผมปั้นมากับมือนะครับ รถล้าเนี่ยผมหัดแต่กับมือเลยนะครับเสี่ยกึมเลย คนนี้ไม่เคยลืมบุญคุณเลยนะครับไม่เคยลืมคุณคน สุดยอดเลยเสี่ยกึม นะครับ แต่ว่าไม่ได้ปั้นแบบว่าก็ดอกกระเดียดอกแค่บอกเล็กๆน้อยๆพื้นฐานนะครับคือคนมันเป็นรถอยู่แล้ว ไม่เหมือนเพื่อนผมอีกบางคนนะครับ ผมสอนแต่แค่ใส่เกียร์รถพุ่นละไปแต่แค่ก้าวขาขึ้นรถพุ่นละ มันบอกว่ามันเป็นเองนะครับสุดท้ายก็ อยู่อย่างนั้นแหละ นะครับ ไม่ก้าวไปไหน ใหญ่สุดก็ รถหกล้อรับจ้างธรรมดา นะครับ วันละ300แต่อันนี้ก็ไม่ได้ดูถูกเขานะ คือมันไม่มีใครอยากเอาไปหัดแล้วไง นะครับ ไม่มีใครที่เขาอยากเอาไปด้วยนะครับ เอาไปก็ไปพูดข่มเขา ไปคุยได้เขาเอายังไงล่ะ ข่อยเป็นยังสั้นข่อยเป็นยังชี้ภาษานั่นภาษานี่โอ้ยอย่าว่าภาษาเถอะพี่น้องเนาะ อย่าพูดเลยครับคำว่าภาษาเนี่ย คำว่าภาษานี่แหละผมว่า มันทำไม่ได้เนี่ย นี่จะภาษาเห็นว่าได้เอกเทียนะ ภาษาเขาอ่ะเนาะนะ โอ้ไทยว่าถ่องพี่น้อง จมเป็นลาวให้ฟัง จมเป็นอีสานให้ฟังนะ ภาษานั่นภาษานี่เนี่ย แต่คำว่าภาษานั่นแหละไม่เห็นว่าจะทำได้อะ นี่ครับตอนนี้ผมก็ เดินทางมาจะเข้าหนองแคแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ไปเรื่อยๆครับความเร็วเราก็ใช้อยู่ที่60นะครับ รถมันเยอะครับ รถไม่ขาดสายเลยครับ ฝั่งนู้นก็เยอะครับฝั่งเราก็เยอะ ฝั่งทางขวาก็จะเป็นขาเข้ากรุงเทพนะครับ ของเราก็จะเป็นขาออกจากกรุงเทพนะครับเข้า สระบุรีนะครับผม ตรงนี้ต้องหลบนะครับเพราะว่าสะพานลอยนี่ มีกล้องนะครับสังเกตดูดีๆนะครับ อาจจะมีจดหมายรักมาถึงบ้านท่านได้นะครับผม <laughs> ถ้าเราเผลอ นะครับ ผมก็โดนมาหลายใบแล้ว นะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับจบตอนนี้แหละ พี่น้องนะครับเพราะว่ามันก็ พาพวกเจ้ามาเบิ่งบรรยากาศซื่อๆดอกว่ามีหยังหลายนะครับ ในการเดินทางขากลับบ้านครับผมลงของเสร็จก็ไปใส่ของกลับบ้านนะครับพรุ่งนี้ได้ลุยต่อครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ